มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆครับผมโอ้เพื่อนๆดูตรงนี้สิ ตรงเนี้ยเหมือนเป็นอุโมงค์เลย เอ๊ะทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะขอลองซูมเข้าไปดูนะครับ โอ้เพื่อนๆดูนี่สิครับนี่พี่ก๊อฟอยู่กับต้นมะม่วงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะขอลองชิมดูหน่อยนะ มันมาก สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story ครับผม ตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟกำลังหาที่แหล่งใหม่ครับที่จะมาสร้างบ้านของเราครับผมหลังจากที่เกาะส่วนตัวของเรานะครับโดนพายุพัดถล่มครับจนตอนเนี้ยบ้านพังทลายราบเป็นหน้ากองหมดเลยครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ครับพี่กอล์ฟก็อยู่ในป่าครับรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับมีต้นไม้เยอะแยะนะฮะนี่ฟังดีๆนะ มีเสียงนกด้วยโอ้แสดงว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับมีสัตว์นานาชนิดเลยเพราะงั้นนะครับพี่กอล์ฟก็เลยคิดว่าที่นี่แหละครับเหมาะที่จะเป็นที่ต่อไปครับที่พี่กอล์ฟจะมาสร้างบ้านอยู่ครับผมโอเคแต่พี่กอล์ฟเดินพักหนึ่งแล้วครับยังหาที่เหมาะๆที่จะมาสร้างบ้านหลังใหม่ของพี่กอล์ฟไม่ได้เลยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเดินหาดูต่อไปกันก่อนครับผมโอเคไปดูด้วยกันครับ โอ้ โหได้ยินเสียงไก่ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นไก่ป่าหรือไก่บ้านนะแต่ที่นี่ไม่มีบ้านคนเลยนะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟต้องเดินต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้แต่ต้นไม้นี่เยอะมากๆนะครับเนี่ยเดินเข้ามานี่คือไม่รู้เลยนะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนทิศไหนเป็นทิศไหนพี่ก๊อฟก็ไม่รู้ด้วย <laughs> เนี่ยแต่เท่าที่ดูนะครับตอนเนี้ยอุดมสมบูรณ์มากๆครับคิดว่านะ อีกนิดนึงนะเราน่าจะเจอสถานที่ที่พอจะสร้างบ้านได้นะครับและที่สำคัญนะมันน่าจะมีต้นอะไรสักอย่างที่เป็นผลไม้ให้เราสามารถเก็บกินได้นะครับผม โอ้แต่ตอนนี้เจอแต่ป่าไผ่นะฮะต้นไผ่เยอะมาก แล้วเวลาเดินผ่าน ตรงพุ่มหญ้าเนี่ยครับที่มีเป็นกอหญ้าอย่างนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆเดินผ่านนะครับต้องพยายามระวังนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะก้าวเดินไปเนี่ยเราต้องพยายามสำรวจดีๆนะครับว่าใต้พุ่มไม้หรือใต้กอหญ้าเนี่ยมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับเพราะอาจจะมีสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษก็ได้นะครับผม เพราะงั้นนะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาเดินในป่าอย่างนี้นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็รู้สึกว่าพี่ก๊อฟน่าจะหลงทางนะผม <laughs> เพราะคือตอนนี้คือแบบพี่ก๊อฟงงไปหมดแล้วเนี่ยหันไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้นะครับ คือหาทางออกไม่เจอเลยนะครับผมสงสัยเราคงต้องตั้งรกรากที่นี่แล้วครับคิดว่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะต้องเดินอีกสักหน่อยนะฮะคาดว่าน่าจะเจอสถานที่นะครับที่เหมาะในการสร้างบ้านของเราครับผม แต่เนี่ยจริงๆนะคือพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้วนะนี่เดินมาจนบ่าย <laughs> ยังไม่เจอสักทีโอ้ยเดี๋ยวเดินต่อก่อนนะครับ แต่เท่าที่เดินเนี่ยพี่ก๊อฟรู้สึกว่าพี่ก๊อฟนะครับ ชอบธรรมชาติที่นี่มากๆครับผมเพราะมีเสียงนกเสียงไก่แล้วก็เสียงกระรอกด้วยครับโอ้คือแบบธรรมชาติสมบูรณ์มากๆอ่ะ แล้วเมื่อกี้พี่ก๊อฟเดินมาจากทางนู้นนะครับเจอต้นตะขบด้วยครับผม <laughs> ต้นตะขบเนี่ยผลไม้พื้นบ้านนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่านะครับลูกมันจะสีแดงๆเหลืองๆหน่อยนะฮะรสชาติหวานมากๆถ้าใครเคยกินเนี่ยคอมเมนต์มาบอกพี่กอล์ฟหน่อยนะแต่พี่กอล์ฟชอบมากเลยแต่เมื่อกี้เราเดินผ่านมาพักหนึ่งแล้วครับแต่คิดว่าเดี๋ยวข้างหน้าก็น่าจะมีอีกนะเดี๋ยวลองเดินไปดูเรื่อยๆก่อนครับผมไป โอ้โห แล้วดูเส้นทางสิครับที่เราเข้าไปเนี่ย คือพูดง่ายว่าค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับแต่โชคดีนะครับพี่กอล์ฟมีไม้กายสิทธิ์ประจำกายนะครับผม นี่ครับนี่คือไม้กายสิทธิ์ของพี่กอล์ฟครับ <laughs> นี่นะเวลาพี่กอล์ฟเดินนะก็จะพยายามแบบเอาแบบคำๆงี้นะเดินเดินไปเรื่อยๆปุ๊บอย่างนี้นะครับปุ๊บ นี่ เพื่อที่อย่างน้อยนะฮะจะได้ ป้องกันภัยอันตรายครับ ถ้าเกิดมีอะไรอยู่ข้างหน้านะไม้เจอก่อน โอ้ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟพยายามฟังเสียงนกแล้วก็เสียงไก่นะครับ คือถ้านกกับไก่ นี่ได้ยินแล้ว คือถ้านกกับไก่อยู่ทางไหนเนี่ยแสดงว่าแถวๆนั้นมันจะต้องมีน้ำแล้วก็มีผลไม้ครับผม เนี่ย เดินมาพักหนึ่งแล้ว โอ้ย โอ้ ยิ่งเดินเข้าไปลึกนะฮะยิ่งเจอธรรมชาติ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเนี่ย โอ้ โหเพื่อนๆดูตรงนี้สิ ตรงนี้เหมือนเป็นอุโมงค์เลย โอ้โหเป็นอุโมงค์จากธรรมชาตินะครับเนี่ยนี่เห็นไหมเป็นต้นไผ่นะครับ แล้วก็ข้ามมาอย่างเงี้ย มาถึงฝั่งนี้นะ เฮ้ยเท่มากเลยเป็นอุโมงค์เลยอะ โอ้โอเคเลยครับเดินมาเหนื่อยๆนะพี่ก๊อฟนะครับขอเข้าไปนั่งพักเหนื่อยในนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้ย รู้สึกว่าเดินมาค่อนข้างจะเหนื่อยครับแต่โชคดีหน่อยนึงนะครับที่แดดวันนี้ไม่ค่อยแรงมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับเห็นไหมสังเกตดูดีนะครับต้นไม้ใบหญ้าไหวตลอดเพราะว่ามีลมตลอดครับเพื่อนๆ โอ้แล้วดูครับเราได้มานั่งอยู่ใต้อุโมงค์ต้นไม้นะโอ้โหสวยงามมากๆเลยครับ อยากให้บ้านเราเนี่ยมีแบบนี้บ้างยังเลยอ่ะหรือว่าเราจะสร้างบ้านแถวนี้ดีเนี่ย สุดยอดไปเลยครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆภารกิจของพี่ก๊อฟในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือพี่ก๊อฟจะหาสถานที่สร้างบ้านต้นไม้ของเราครับตามที่พี่ก๊อฟได้ลงตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะคิดว่านะครับพี่ก๊อฟจะพยายามหาต้นไม้นะฮะที่มันล้มแล้วนะครับคือเราจะไม่ตัดต้นไม้นะฮะแต่หาไม้ที่ล้มแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็คือเอามาทำเป็นบ้านของเราครับคิดว่าที่เนี่ยอุปกรณ์วัสดุนะคงจะเยอะแยะมากเลยแหละ โอเคเดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อยแป๊บนึงครับหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้พี่ก๊อฟหายเหนื่อยแล้วนะเดี๋ยวเราลอดอุโมงค์ต้นไม้นะครับผม แล้วก็เดินออกไปหาที่สร้างบ้านของเราต่อนะครับผม โอ้เพื่อนๆครับนู่นๆๆตรงนู้นมีรังมดแดงด้วยเดี๋ยวพี่กอล์ฟซูมให้ดูนะ นี่มีรังมดแดงด้วยครับผมโอ้โห รังใหญ่มากเลยฮะ โอ้เดินไปเดินมานะครับเหมือนกับพี่กอล์ฟเฮ้ยเจอผลไม้ป่าครับผมเฮ้ยกินได้ปะเนี่ยโอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนี่พี่กอล์ฟมาเจอผลไม้ป่าครับผม มันคือลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับ หน้าตาแปลกๆไม่แน่ใจว่ากินได้เปล่านะฮะเดี๋ยวจะลองกินดูสักเม็ดหนึ่งเนาะ อุ้ยแต่แข็งมากเลยเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟเจอเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะฮะหน้าตาแปลกๆนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะลองกินดูนะว่ากินได้เปล่านะครับผมกินเลยนะ อ้ายฝาดมากเลย <laughs> ขมมากเลยครับ มันคือลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมนี่คือต้นอะไรเนี่ย ฝาดลิ้นมากเลย โอ้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆครับผม โอ้อุปกรณ์วัสดุเพียบเลยนะในการสร้างบ้านของเราเนี่ย โอ้ย โอ้ ต้นนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แต่ลักษณะเหมือนต้นนี้น่าจะตายยืนต้นแล้วหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าข้างล่างนะครับรู้สึกผุมากเลยนะ เหมือนมีปลวกนะครับ เต็มเลยถ้าเราสร้างบ้านต้นไม้ตรงนี้นะคงไม่เหมาะแน่นอนเลยครับเพราะว่าเอาไปเอามานะเดี๋ยวปลวกก็จะมากินบ้านของเรา ไม่ได้ครับเอาต้นอื่นดีกว่าเอาต้นที่ใหญ่กว่านี้ โอ้ใกล้ๆกันครับเราเจอต้นไม้ที่ล้มตายอยู่แล้วครับผม เฮ้ยถ้าเราเจออย่างนี้นะเราสามารถเอาต้นไม้พวกนี้แหละไปทำเป็นอุปกรณ์วัสดุในการสร้างบ้านได้เลยนะแต่ต้องหาแล้วก็เลือกให้ดีๆนะครับต้องพยายามหาตัวที่มันไม่มีปลวก บางช่วงตรงนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ น่าจะเอามาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้เพื่อนๆครับ นี่พี่ก๊อฟเจอต้นไม้ต้นใหญ่มาก โอ้สวยมากๆเลยต้นเนี้ยแต่เสียดายนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นกอไผ่ที่แบบรกมากๆนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดพี่ก๊อฟสร้างบ้านนี้ อยากสร้างต้นใหญ่ๆเงี้ยเพราะมันจะแข็งแรงมากเลยนะครับ แต่เสียดายอ่ะโอ้โหกอไผ่นี่แบบเยอะมากๆอ่ะ เราจะต้องตัดกอไผ่ออกก่อนนะครับผม แล้วถ้าเกิดพี่ก๊อฟทำคนเดียวนี่คงจะต้องใช้เวลานานแน่ๆเลย เสียดายเลยครับต้นไม้สวยมากๆนะโอเคมากๆแต่ดันมีไผ่สูงมากปกคลุมทั่วต้นไม้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดให้พี่ก๊อฟตัดต้นไผ่จริงๆนะอาทิตย์หนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปหาต้นที่โอเคพร้อมในการสร้างบ้านของเรามากกว่านี้ก่อนดีกว่าครับไป โอ้ ต้นไผ่เยอะจริงๆนะครับบริเวณเนี้ย
2,000 years later.
โอ้ เพื่อนๆครับ ดูโพรงนี่สิ นู่นๆๆๆเห็นไหม มองเข้าไปนู่นน่ะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นโพรงอะไรนะครับ เพราะอย่างที่รู้ครับตอนนี้พี่กอล์ฟอยู่ในป่านะครับผมแล้วพยายามหาที่จะสร้างบ้าน ที่ใหม่ของเรานะครับแต่ตอนนี้พี่กอล์ฟยังหาไม่ได้เลยยังคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าคืนนี้ถ้าเกิดพี่กอล์ฟหาที่นอนไม่ได้เนี่ยพี่กอล์ฟก็ต้องหาที่หลบซ่อนที่รู้สึกว่าปลอดภัยก่อนนะครับแล้วโพรงข้างหลังเนี่ย ทีแรกพี่กอล์ฟก็มองอยู่นะว่าอยากจะเข้าไปนอนพักนะครับแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะในโพรงรู้สึกว่ามันใหญ่มากๆเลยนะแล้วที่สำคัญอ่ะมันรกด้วยครับไม่แน่ใจนะว่าจะมีงูใหญ่อยู่หรือเปล่านะ เอ๊ะทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะขอลองซูมเข้าไปดูนะครับ มองไม่เห็นนะครับ เพราะต้นไม้เยอะมากอ่ะ ไม่เอาดีกว่าอันตรายไปดูที่อื่นต่อดีกว่า โอ้ยเพื่อนๆครับพี่ก๊อฟรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปครับสงสัยเราต้องไปหาที่อื่นแล้วฮะไปตอนนี้มันยังไม่มืดยังพอมีเวลาเดินหาต่อครับไป โอ้เดินมาไม่ไกลจากกันมากเท่าไหร่นะครับพี่ก๊อฟก็มาเจออีกโพรงหนึ่งนะ เนี่ย โอ้แต่ว่ารกมากๆเลยนะครับ เราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย คือคืนเนี่ยพี่ก๊อฟดูแล้วนะครับคาดว่าฝนน่าจะตกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคือพี่ก๊อฟจะต้องหาที่อยู่สำรองไปก่อนครับ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้นะครับฟ้ามืดมากๆ แต่โพรงข้างหลังเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยข้างหลังพี่ก๊อฟเนี่ย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเข้าไปอยู่ได้หรือเปล่ากลัวมีอันตรายอย่างเลยอะ แต่มันน่าจะหลบฝนได้อย่างดีเลยนะ เดินมาตั้งไกลนะครับ ยังหาของกินไม่ได้หาที่อยู่ก็ไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีต้นมะม่วงเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆดูสิครับมะม่วงลูกดกมากเลยครับโอ้โหวันนี้รอดตายแล้วครับผมสุดยอดเพื่อนๆเราไม่อดตายแล้วครับอย่างน้อยนะวันนี้พี่ก๊อฟก็เจอต้นมะม่วงแล้วเดี๋ยวต้องหาวิธีเอามะม่วงลงมาก่อนนะครับผม
2,000 years later.
โอ้เพื่อนๆดูนี่สิครับนี่พี่ก๊อฟอยู่กับต้นมะม่วงแล้วเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับตอนนี้พี่ก๊อฟปีนขึ้นมาเจอลูกมะม่วงแล้วครับเนี่ยยังอยู่บนต้นอยู่เลยนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะขอลองชิมดูหน่อยนะโอ้น่าจะอร่อยนะครับเนี่ย มันมาก โอ้วันนี้รอดตายแล้วผม สุดยอด
2,000 years later.
เจอต้นไม้ต้นใหญ่มากๆครับผม โอ้สวยแล้วก็สูงใหญ่มากโอ้ต้นใหญ่มากๆแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองโอบดูนะครับโอ้โหมันกี่คนโอบเนี่ย โอ้โหได้ไปถึงครึ่งเลยโอบเนี่ยถึงจะรอบอ่ะ เฮ้ยต้นนี้ใหญ่มากๆอ่ะดีมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่พี่กอล์ฟเดินมาจนจะมืดอยู่แล้วครับเพื่อนๆยังหาตรงจุดที่คิดว่าจะมาสร้างบ้านของเราไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าต้นไม้แถวๆนี้สวยมากๆเลยนะมีต้นสวยๆตรงๆเอ๊ะหรือเราจะเอาแถวนี้ดีเนี่ย โอ้เพื่อนๆเหมือนพี่กอล์ฟจะเจอแล้วครับเนี่ย เฮ้ยต้นนี้โอเคมากๆนะครับ เนี่ยต้นนี้คือลักษณะเนี่ยคือตรงนะครับ เรียวแล้วก็ยาวนะครับ โอ้เหมาะมากๆเลยนะครับที่เราจะเอามาทำเป็นบ้านต้นไม้ของเรานะครับผม เฮ้ยโอเคเลย โอ้เพื่อนๆครับพี่กอล์ฟคิดว่าพี่กอล์ฟเจอแล้วครับผมนี่ไง โอ้ ต้นนี้แหละครับที่พี่กอล์ฟนะครับจะเอามาทำเป็นบ้านต้นไม้ของเรานะครับผม นี่ดูสิดูขนาดลำต้นเขาฮะพอดีเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะตรงเรียวยาวเลยไม่มีกิ่งมาเกะกะนะครับทำให้เราต้องมาเสียเวลาในการเลื่อยนะ โอเคเลย ได้แล้วครับผม โอเคครับเอาเป็นว่านะครับในที่สุดพี่ก๊อฟก็หาเจอแล้วครับต้นไม้ที่เราจะมาสร้างเป็นบ้านต้นไม้ของเราครับมันจะออกมาสวยงามดูดีขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่ายังไงฝากเพื่อนๆเราติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะหาอุปกรณ์วัสดุแถวๆนี้แหละที่พอจะหาหรือหยิบยืมมาได้นะครับเอามาสร้างเป็นบ้านต้นไม้ของเราครับมันจะออกมาสวยดูดีขนาดไหนยังไงเอาเป็นว่าฝากเพื่อนๆเราติดตามและให้กำลังใจพี่ก๊อฟด้วยนะโอเคครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีไอเดียเจ๋งๆนะฮะหรือมีอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่กอล์ฟได้นะครับผมเพื่อที่จะได้ช่วยกันคิดนะฮะให้บ้านของเราออกมาให้สวยที่สุดครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผม